หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์สอง สิบจุดสองเก้าเก้าสิบจุดสองหกสอง สองร้อยยี่สิบเอ็ดสองร้อยห้า
สวัสดีครับ ผมช่างบอลนะครับ อู่บอลบุ๊คสุพรรณครับผม หรือว่าบอลบุ๊คเสือลายเมืองสุพรรณนะครับ รถคันนี้ผมทำมาวิ่งรุ่นเทอร์โบ สามพัน Pro นะครับ คันนี้ผมได้ร่วมแข่งขันงาน Isuzu Race Spirit สนามคลองห้านะครับ คันนี้ผมได้ทำเวลาไว้เร็วที่สุดก็เวลา เก้าจุดห้า นะฮะ เวลา อี ที เวลาชิงไฟก็ เก้าจุดหก นะครับ ผมจบอันดับที่สองนะฮะ ถือว่าพอใจในเวลาที่ได้มานะครับ เพราะว่าเครื่องตัวเนี้ย ผมทำตั้งแต่ปีที่แล้ววิ่งงาน Souped Up นะฮะ ปีนี้เราได้พัฒนา เครื่องตัวใหม่ขึ้นมาอีกอ่า สเต็ปผมไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลย สเต็ปเป็น Souped Up ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็คือน้องๆที่อู่ ทีมช่างที่อู่อยากจะวิ่ง ก็เลยเอาเครื่อง Souped Up ปีที่แล้วมาใส่วิ่ง แต่จริงๆแล้วเครื่องของคันนี้ผมประกอบยังไม่เสร็จนะฮะ แต่ Souped Up ปลายปีนี้เราตั้งใจว่าจะสร้างสถิติให้รถเราวิ่งเร็วกว่านี้แน่นอนนะครับ ครับผมแข่งกับตัวเองครับผม คันนี้เป็นเครื่อง สามพันสองร้อย นะฮะ ของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ลูกก้านข้อ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ หมดเลยนะฮะ วาล์ว เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ หมดทุกอย่างเป็นเครื่องซิ่งของค่าย เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ หมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเทอร์โบ สามพัน แท้นะครับ เป็นฝาหน้า สามพัน แท้ เสื้อกลางแท้โครงหลังแท้หมดเลยครับ อินเตอร์น้ำก็คือตามกติกาที่ Souped Up ครับ มี roll bar มี ครบครับ ตามกติกากำหนด Souped Up แล้วก็กติกางานอีซูซุครับ งานใหญ่วิ่งได้น้ำหนัก ตัน สองร้อยห้าสิบ ครับคันนี้ เวลาที่ได้ผมถือว่าพอใจนะครับ เพราะว่าเวลาเนี้ยก็คือเป็นมาตรฐานเวลาที่วิ่งกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะสร้างสถิติให้เร็วกว่านี้ ตั้งใจจะแข่งกับตัวเอง เพื่อทำเวลาให้พัฒนาวงการดีเซลให้ก้าวไกลไปกว่านี้อีกนะครับอ่าสิ้นปีนี้นะครับ ผมปรับเปลี่ยนแน่นอน เครื่องตัวนี้ผมยกลงแน่นอน แล้วผมจะเป็นเครื่องสเต็ปใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะทำให้แรงม้าเยอะกว่านี้ เพื่อที่จะได้ความเร็วอ่าเวลาที่สวยกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้แรงม้าของเราก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย ปลายๆนะครับ หกร้อย นิดๆ เราจะเพิ่มแรงม้ารถให้วิ่งดีกว่านี้ แล้วก็ความเร็วปลายตอนนี้ผมวิ่งอยู่ สองร้อ สามสิบสอง นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้รถเร็วกว่านี้ เพื่อที่จะพัฒนาในอู่เราเพิ่มขึ้นนะครับ ทางด้านกล่องนะครับ เราเลือกใช้ อี ซี ยู Shop จูนโดยพี่หมัด แล้วก็บุ๊กก็คือลูกศิษย์พี่หมัดช่วยกันปรับจูนนะฮะ ในเรื่องของระบบส่งกำลังก็จะเป็น ที ซี Cut แล้วก็ในด้านเครื่องยนต์ก็เป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ รถบ้านยางบางเรามีสเต็ปการ modify เป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ เป็นสเต็ปไล่มันไล่คนละแบบกันครับ รถบ้านก็จะเป็นใช้ยางบาง ใช้ยางไม่เหมือนกัน อาศัยแรงม้าเยอะ แรง torque ไม่ต้องมากเท่าไหร่ ผมว่าก็โอเควิ่งได้อยู่แล้วครับ สเต็ปขับเล่นรถบ้านนะครับ ก็งบประมาณก็เริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ขับเล่นแบบว่าสนุกขับมันนะฮะ แต่ถ้าอยากจะมีเวลาในสนามในการ maintenance รถในการดูแลในการส่งเวลาก็ต้องมีประมาณแสนต้นๆนะครับ สิบเอ็ด วินะฮะ แต่ขับเล่นได้เหมือนกันนะครับผม เจ็ดหมื่น ก็จะได้ลูกก้านข้อเป็น up step ขึ้นมาจากเดิมๆเป็น สองพันห้าร้อย ก็จะเป็น สามพัน นะครับก้านซิ่ง ถ้าเป็นสเต็ปเต็มก็จะมีลูกก้านข้อฝาสูบ cam นะฮะ มีกล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็จะมีช่วงล่างให้นะครับ สเต็ปเต็มนะครับ แสนกว่าบาทครับ วิ่ง สิบเอ็ด สบายๆเลย แต่ถ้าอยากจะวิ่ง สิบ รายละเอียดเราก็ต้องมีเพิ่มไปนะครับ อยากได้สเต็ปมากกว่านี้นะครับ เข้ามาคุยกันที่อู่ได้ครับ ทางอู่เราเป็นกันเองนะครับ ให้คำปรึกษาได้ทุกแนวครับ รถสนใจก็เข้ามาคุยกันก่อนได้ครับ รู้จักแล้วจะรักเรานะครับ ความพร้อมความพร้อมของเราอ่ะก็คือหน้าร้านเราเนี่ยรับทำรถบ้านเยอะนะฮะ ก็คือความพร้อมเราเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะจัดสรรเวลาให้ให้กับรถแข่งกับงานใหญ่ปลายปีนี้นะฮะให้เวลาเพียงพอความพร้อมจะได้มากขึ้น แต่ปีที่แล้วผมบอกเลยว่าไม่พร้อมนะฮะตั้งแต่วันซ้อมเลยครับผมวันซ้อมก็ไปซ้อมไม่ทันที่คลองห้าเราก็นำรถจะไปซ้อมที่คลองสิบสี่ต่อก็ไม่ทันอีกพอไม่ทันทั้งสองสนามนี้พรุ่งนี้เราต้องแข่งแล้วไม่ได้ซ้อมก็ไม่มีทางเลือกก็คือไปซ้อมในหน้าเส้นเลยครับรันแรกผมก็ไม่ได้แลกเกียร์กลัวว่าวเกียร์ก็เลยตอกเวลาไว้ เก้าจุดเจ็ด แล้ว qualify เข้ามาเข้ารอบมาผมก็เริ่มคุ้นกับเกียร์ผมก็แลกเกียร์จนเวลาลงได้ เก้าจุดห้า นะครับปีนี้ก็เลยวางแผนใหม่ในเรื่องเวลาในการการเซตรถนะครับ ให้เวลาเพียงพอไม่จำกัดไม่บีบเหมือนเหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับ คือตอนนี้มีเวลาอยู่สามเดือนเนี่ยสบายมากครับ วิ่งได้แน่นอน เวลาสวยๆมีให้เห็นแน่นอนนะครับ รถบ้านยางบางตอนนี้กระแสมาแรงมากเลยนะครับผมอยากจะให้ผู้จัดมองเห็นถึงรุ่นนี้นะครับเพราะว่ารถทำการแข่งขันทั่วทั้งประเทศไทยอยากจะไม่วิ่งในงาน Souped Up มากเลยนะครับถ้า Souped Up เปิดรุ่นยางบางนะครับปีนี้ผมมีลงทำการแข่งขันสี่คันมีแน่ๆนะครับให้เพื่อนๆได้เชียร์นะครับผมฝากถึงแฟนคลับด้วยนะครับรักผมชอบผมสไตล์แบบดิบเถื่อนเสือร้ายเมืองสุพรรณต้องเชียร์ผมเท่านั้นนะครับไม่มีทีมไหนที่ว่าโหดแบบผมแล้วผมการันตีได้เลยทีมผมแม่งเถื่อนจริงๆการทำรถนะครับทุกอู่นะครับมีฝีมือการทำรถทุกอู่นะครับ ไม่มีใครด้อยไปกว่าใครแน่นอนนะครับ คนที่คิดมาแข่งเนี่ยก็คือมั่นใจทุกอู่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจทุกอู่นะครับ ว่าทำรถอย่าไปท้อครับ สู้ครับผม ผมสู้มา ผมได้ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ เพราะว่าผมสู้ครับผม สนามที่ผ่านมามีดราม่านิดหน่อยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เพื่อนๆที่เชียร์ผมนะครับ ว่ามั่นใจในอู่ผม เสือยังไงก็เป็นเสือวันยังค่ำนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะฮะ ผมก็ฝากอู่ผมไว้ด้วยนะครับ กับสเต็ปตั้งแต่ติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้า ไปจนถึงอัพเครื่องซิ่งนะครับ ช่วงล่างที่อู่เรารับทำหมดเลย เพื่อนๆที่หาอู่เข้ามาทำอู่เรายินดีพร้อมบริการนะครับ เป็นกันเองครับผมเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ Facebook ผมนะครับ อ่ามีมีแฟนเพจมีเพจบอลบุ๊กเลสซิ่งช็อปนะครับ หรือเฟซส่วนตัวของผมชื่อจริงครับธีรเศรษฐ์จันทวิมลนะครับ ชื่อนี้เพื่อนๆจำไว้ให้ดีครับ